ใครพี่ก็ได้ถามไปสาวคนงามไปอยู่อยุธยา จากสกลเมืองดอกหาดนมจากนครพนมพี่ไปมีนา สิ่งพระธาตุที่เคยได้บูชาจากอีสานบ้านมาเจ้าลืมสัญญาหรือว่า อยุธยาดินแดนบ้านเก่าคงสิมีผู้บ่าวเอาใจทุกคืนวัน เริ่มนมนครพนมเคยนั่งเรือชมสองฝั่งเวียงจันทน์ เจ้าจากที่ไปหลายวัน เมื่อไรจอมวันจะควรกลับมา ขาด พอเซเว่นหาแดงตั้งแต่ต้นเดือนมีนา นี้คนตกเมืองน้องที่ตามหาน้องจนทั่วพาลา กลับบ้านเราเถิดแดงจ้า จงกลับคืนมาเมืองนครพนม อยุธยาดินแดนบ้านเก่าคงสิมีผู้บ่าวเอาใจทุกคืนวัน เริ่มนมนครพนมเคยนั่งเรือชมสองฝั่งเวียงจันทน์ เจ้าจากที่ไปหลายวัน เมื่อไรจอมควรจะหวนกลับมา ส่งขาดลงวอเซเว่นหาแดงตั้งแต่ต้นเดือนมีนา นี้คนตกเมืองนองที่ตามหาน้องจนทั่วพาลา กลับบ้านเราเถิดแดงจ้าจงกลับคืนมาเมืองนครพนม ครับ ได้ซ้อม ขอบคุณอาจารย์ บอกให้หลอกเพลงเดียวอาจารย์ สิซื้อไป ซ้อมเพลงซ้อมเพลง ครั้งแรกที่ดอกเอฟซีครับครั้งแรกครับซ้อมเนาะอาจารย์เนาะ โอเคขอบคุณอาจารย์ทุกๆคนครับครับครับขอบพระคุณอย่างสูงครับพี่น้องครับ โอ้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุผู้สุคนครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งเบื้องหลังครับหลังกับหลังอีหลีครับ หลังเฮ็ดงานหลังกับผม <laughs>
ว้าย
สวัสดีครับ
ครับคนเบื้องหลังอีหลีครับดูก็เป็นดูนี่แหละครับ
แม่นบ่
<laughs>
บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
แต่ว่าขายงานนี่พูดแล้ว
เฮ็ดหน้าที่เจ้าของให้เต็มที่ครับ
มื้อนี้ใส่ไฟซ้ำเก่าแต่ปรับมุมเป็นว่าอาจารย์แซม
มื้อนี้ใส่ไฟซ้ำเก่าครับแต่ว่า ย้ายตำแหน่ง วางจุดตำแหน่งใหม่เพื่อให้ มันบ่ซ้ำเก่านะครับ
โอ้
ให้ดูเป็น แปลกไปอีกรูปแบบ
เรื่องไฟบ่ต้องห่วงครับงามอยู่แล้ว
ครับผม
เบาแซม
งามครับงามกว่าผู้เฮ็ดนี่แหละ
ว่าครับมื้อใดมีแขกรับเชิญผู้ซุ่มงามๆมาเฮ็ดงาม
<laughs>
<laughs> มื้อใดเต็มที่ทุกงานนะครับเบาแซมมันเฮ็ด
แม่นครับ เฮ็ดงานเจ้าของให้เต็มที่
แม่นครับ แมวล่าน้อยๆเพิ่นก็มาครบ ขนาดบอกเอาไฟมาส่ง 3-4 ดวงก็ยังมาครับ ค่าน้ำมันค่าน้ำมันค่าน้ำ
ไกล ค่าน้ำมันบ่ทันเบิกอยู่เดะเนี่ย
<laughs>
<laughs> ได้ยินบ่บุ
ได้ยินได้เห็นอยู่บนบ้านเบิกคนนาย
ฝากไปถึงเนี่ยเด้อครับ <laughs> ผู้อยู่ทางบ้าน
ผู้อยู่ทั้งบ้านก็เบิ่งเด้อครับ ค่าน้ำมันครับค่าน้ำมัน <laughs>
มาสุดไปกลับ500พุ่นนี่
แม่นบ่
น้ำมันมันแพงเนาะซุมื้อนี้
พ่อบ่ 500บ่700บ่แม่นบ่ที่โพสต์อยู่หั่น
บ่ครับ500
7บ่แม่น บ่แม่น500 700หรือ500พันโลดพันโลดครับพันได้บ่ได้พัน
เออ 1,000 1,000 ค่าน้ำมันไปกลับ1,000
เดี๋ยวละ500พันนะครับ
เห็นบ่เนาะผู้อยู่ทางบ้านเนาะ
เห็นในเด้อครับเห็นในเด้อครับ
ครับผม
จังหารเนี่ยเนาะ
จังหารร้อยเอ็ดครับ
ยังไก่ เราจะพาไปเบิ่งลูกชายอาจารย์แซมครับพวกนี้สุดยอดเลยแต่ละตัว อันนี้เขาเป็นไฟอย่างแซม
อันนี้ไฟบีมครับ Moving Head Beam เบิ่งแล้วสมบุกสมบัน เพราะว่าบีมเฮาเนี่ยออกงานดูออกงานบ่อย
ออกงานบ่อย
ออกงานดูออกงานบ่อย ปีหนึ่งเนี่ยโอ้ย เปิดปิดประมาณ300-400เที่ยแล้วปีหนึ่ง แต่ว่าทนครับทน
ให้มันคนนี่เปรียบเทียบเอาเปรียบเทียบคนผู้ใดเอา
ถ้าแม่นคนเนี่ย ก็ไม่ได้ซ้ำไม่ได้แหลม <laughs>
รับรองครับพี่น้องระบบไฟจัดเต็มแน่นอนครับไรนี่สำหรับงานวันเกิดพ่อใหญ่โจนะครับ สวัสดีครับโอ้น้องไส้ก็มาอีกแล้วนี่ ไม่ได้พ้อกันโดนแล้วครับมารอบนี้ก็รอเว้ย ทีมงานสั่งไพ่ครับ เบื้องหลังอีหลีนะครับนี่หลังคักๆเนี่ย วันนี้อาจารย์วุฒิเอามิกมาไว้ทั้งล่างนี่ครับเพราะว่าได้ข่าวว่าอยู่ผู้เดียวมันเหงามันบ่
มันเหงาครับเวลาทัวร์ลงมันลงผู้เดียวมันเครียดครับต้องมาทัวร์ลงนี่ครับ
เบิ่ง เบิ่งไรวะ
ต้องมาเบิ่งนำกันนี่
นึก <laughs> อันนี้ม้างยังนี่ อันนี้กำลังม้างนะครับบ่ได้เฮ็ดหยังบ่มีเวียกครับม้าง <laughs> มาฮอดก่อนหมู่
กำลังสิเรียนครับ
กำลังหยังนะ
สิเรียน
อ๋อเรียนออนไลน์เฮ้ยมันใช้แอปอะไรเรียน
ออนไลน์ครับ ซูมเอ้ยไม่ใช่ซูม
ไม่ เห็นตอนนี้เขากำลังนิยมมากเลยเขาคืออะไรนี่
Google Meet ครับ Google Meet ครับ
Google Meet
ใช่ครับ
ที่มันประชุมกันแล้วเห็นหลายๆหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่
เบื้องหลังครับพี่น้อง อันนี้กล้องที่เราใช้ไลฟ์สดนะครับ วันนี้ นี่ใช้กล้องกี่ตัวแก๊ป
ใช้3ตัวครับ
3ตัว พาไปสัมภาษณ์นางเอกครับ มากเว้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้พี่ปุ๊กลุกนะครับโอ้ยแมน่
โอ้ยบ่แม นปุ๊กลุกอหย่างสิมาเป็นแบบนี้
อ๋อนี่
อันนี้
นางเอกตองอูนะครับ
จ้าตองอูธุรกิจบันเทิงศิลป์ค่ะมื้อนี้สิมาจับจองหน้าฮ้านสิมาเบิ่งหมอลำค่ะ
ครับผม บ่ได้มารายการแมวล่าโอ้หลายเทคเลยนะครับนี่คิดฮอดว่าซั่นแฟนคลับก็คิดฮอดครับ
จ้าบ่แม่น โดนอีหลีค่ะตั้งแต่ อันปิด จากการแสดง เพราะว่ามันมายากไปไสมาไสมันก็ยากค่ะ
อ๋อก็ มันก็ไกลเนาะครับเนาะ
มันก็ไกลชุมแพจากนี่ก็100กว่าโล
แล้วช่วงนั้นมันก็โควิดพร้อมเนาะครับเนาะ
จ้าแม่นค่ะโควิดแล้วบัดนี้
แม่น
เวลาเราออกจากบ้าน ออกไปไสมาไสเพิ่นก็ย้าน เพิ่นเห็นเราคือโตประหลาดเนี่ย
แม่น
เวลาเราไปหาเพิ่นเพิ่นก็ย้านเราเพิ่นบ่รู้ว่าเราว่าไปไสมาไสแหน่จั่งซี้นะเพิ่นบ่มั่นใจเราจั่งซี้นะ
<laughs> อา อ๋อ อาๆๆ ครับ ครับ
แล้วบัดนี้ก็การมาถ่ายทำก็ถ้ากลับไปบ้านก็ต้องไปกักตัวก่อน ก็เสียเวลาทำมาหากินเรา เราก็เลย
ครับ
เป็นการยุ่งการยากหลายก็เลยบ่ได้มาแหมค่ะแม่นค่ะ
แม่นๆครับแต่ว่าแฟนคลับก็ถามหาแมวล่าบ่เห็นพี่ตองอู
แม่น จ้า จ้า
ครับผม
บ่แม่นว่าโอ้บ่แม่นว่าตองอูบ่มาบ่แม่นตองอูลงแล้วบ่
เออๆๆมีกระแสนะอาๆแม่น
เออบางคนสิถามแม่นบางคนถามหลายอีหลีถามไปหาตองอู
ครับ
แชตไปหาตองอูตองอูลงจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วบ่คือหัวแต่ไปปีแรกเป็นหยังคือลงไวแท้เอาฟังคำตอบก่อนตอนนี้ก็คือ
เออ อา ครับ ครับ
โรคมันระบาดหลายเออ
แม่นครับ
บางคนก็ ย้านในการออกมา
พบปะสังคมเนาะ
พบปะสังคม
สถานการณ์ก็ยังบ่ทันได้ดีปานใดครับผม
จ้า ก็มีส่วนแหน่ไปไสมาไสมันก็
แม่นครับ บัดนี้ยามมันตรงกับยามไร่ยามนาพร้อมเดะครับช่วงนี้มันก็
จ้า แม่น ช่วงนี้ก็
ลงเวียกไร่ลงเวียกไร่เวียกนาครับ
ดำไร่ดำนาลงไร่ดำไร่ดำนาหน้านี้
อย่าว่าแต่พี่ตองอูครับผมก็คาเวียกไร่เวียกนาคือกัน
<laughs> เออเดี๋ยวนี้แล้วใกล้แล้วไปเฮ็ดนาใกล้แล้วไป
แล้วแล้วล่ะครับยังแต่สามเขาครับ
เออคันสามบ่แล้วสิ เอิ้นอาจารย์นักดนตรีไปลงแขก
ผมเกณฑ์ไปเบิดเลยครับนี่อาจารย์พงอาจารย์เปียงน้องสองน้องแซมไปช่วยกันนะครับ <laughs> แม่นครับ
<laughs> เออ ไปเล่นอยู่หน้านาเลยแม่นบ่เออ
ฝากช่อง YouTube พี่ตองอูนำครับพี่น้อง
จ้า โอ้พี่น้องฝากติดตามแม่นางตองอูในเด้อค่ะเด้อช่องตองอูรำเพลิน Official
คนติดตามหลายปานใดแล้วครับเดี๋ยวนี้
คนติดตามตอนนี้ก็ช่วงตั้งแต่บอสแล้วเขาไปติดตามเกาะชีวิต
อ๋อ อา
ตองอู
โอ้เพิ่มขึ้นเลยแม่นบ่
ก็เพิ่มขึ้นมาตอนนี้ก็ 10,400 แล้ว
อ๋อ ว้าวว้าวๆๆสุดยอดสุดยอด
แต่เท่าใดก็บ่พอดอกพี่น้องก็ไปฝากติดตามอีก
ครับ
น้ำเนคนที่ยังบ่ทันได้ติดตามเนาะ
แม่นๆๆใช่ครับแฟนคลับที่อยู่เป็นที่ติดตาม Indy Smiles แสนกว่าคนนี้ไปช่วยไปกด
แมน
Subscribe ให้ช่องพี่ตองอูด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะกะ
เพราะว่ามันต้องช่วยกันนะครับช่วงนี้
แมนซอยกันเบิ่งแย่งกันไปเบิ่ง
ในวันที่หมอลำไม่มีพื้นที่ในการแสดง
ใช่ ไปเบิ่งเวลาการเป็นอยู่ของผู้นั่นของผู้นี้ผู้นี้เพิ่นเฮ็ดอันนี้เด้
อืม เออๆคลิป
อ
ช่องพี่ตองอูเป็นยังไงบ้างยามเฮ็ดนี่คือเฮ็ดเรื่องราวจั่งใด
ก็เรื่องราวแบบบ้านๆบ่ได้ถือ
อ๋อวิถีของเราแหละเนาะ
แม่นวิถีของเฮาการอยู่การกินแบบบ้านๆกินแบบง่ายๆ
แม่นๆครับ อา ครับ
บ่ถือว่ากินแบบไฮโซหรูหราหมาเห่าคือเพิ่นดอกกินแบบบ้านๆอาหารบ้านๆฮัก
อา ก็คือ วิถีชีวิตเราแหละเนาะเออดีๆๆๆ
แม่น บางครั้งก็หลายๆฟีล
เออบางคนก็บ่เคยเห็นเดะเนาะแม่นบ่
หลายๆอย่างแม่น
ต้องเข้าไปเบิ่งในช่องนั้นนะครับช่องพี่ตองอู
แม่นค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ โอเคครับ
เข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะฝากด้วยช่องตองอูรำเพลิน
แม่นครับอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
Official นะคะ
ครับ
ฝากตลกสาวเสียงแสบหมูตองอูธุรกิจบันเทิงศิลป์อินคอนเสิร์ตเพชรบ้านแพงวาทศิลป์
คือไม่ยาวคือไม่ยาวเด้อซื่อ
เอาเนี่ยเอาสู้นามสกุลเนาะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออ โอเคครับขอบคุณพี่ตองอูครับ ไปเราไปเบิ่งบรรยากาศกันต่อนะครับ อันนี้ก็คือไว้สำหรับเบิ่งคลิปโป้นะครับ <laughs> บ่มีหยังครับเบิ่งคลิปโป้นะครับอันนี้ ก็ทำท่าเรียนทำท่าหยังไป นะครับบ่มีหยังนะครับเพราะว่าเบิ่งรูปแต่ละคนก็ มีผู้สาวอยู่บ่บ่มีนะ
บ่มี
อ๋อคือมันแบบว่าไลฟ์สดก็คือเห็นเราหมดเลยเหรอ
ไม่เราไม่ต้องเปิดกล้องไง
อ๋อ เราสามารถเรียกคนอื่นเข้ามาได้
เรียกใครอ่ะ
หมายคนที่อยู่ในกลุ่มเราอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นเพื่อนเราใช่ไหม
แล้วแต่ เป็นทั้งอาจารย์ทั้งเพื่อนในห้องนี่แหละ
อ๋อก็คือมันเป็นกลุ่มใช่ไหม
เป็นกลุ่มก็จะส่งลิงก์ให้
อาๆ เออมีไฟบีมไฟหยังมาแล้วสุดยอดอีหลีว่ะ บรรยากาศสุดยอดอีหลีครับตอนนี้ มันดีกว่าหลายๆมื้อเลยเนาะ ช่วงที่ผ่านมามันบ่มีอันทีมงานมาหลายนะมันก็จะเงียบเหงาแหน่ พอช่วงอย่างงี้มาก็จะ สิพารีวิวรถเบาแซมครับ บ่มีหยังครับมีแต่เหล้าแต่เบียร์แม่นบ่แม่นครับมีแต่เครื่องไม้เครื่องมือ <laughs> มี เออนี่เห็นบ่นี่
เขายังท่าอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มีแต่เครื่องไม้เครื่องมือเด้อนี่พวกเนี้ยพุ่น
มีแต่แนวหากินครับ
แม่นครับ นี่มี
เครื่องมืออุปกรณ์หากิน
นี่ครับเบิ่งเด้อครับนี่ นี่นะครับซื้อรถเพิ่นน่ะเห็นก้อนหินก้อนหยังก็อยากโยนได้ก็โยนโลดครับ <laughs>
ไปเฮ็ดจอดอยู่ข้างทางนี่บ่ต้องห่วงว่ารถห้างรถหยังบ่แม่นครับ
เออ เออ เออ
จอดนอน
คือ
โอ้ผัวรจนาตัวนี้
โอ้นี่เด้
ผัวรจนาครับ
ชุด เงาะบ่ครับ
ผัวรจนา
<laughs> อีตัวบ่แม่นชุดลำโพงนั่นบ่บ่แม่นชุดลำโพงนั่นบ่วุฒิที่ว่าดังๆแต่เที่ยวนั้นแม่นบ่นี่
โอ้ยโคครับไฟโคมากครับ
โอ้
วันนี้อัดให้เติบเลยนะ ไลฟ์สดรอบที่แล้วพาโคกขาพี่เต็มหมดเสียงไม่เติบพี่วันนี้อัดให้เติบก่อนเลยเปิดมา
อ่า อ่า อ่าอ่า
ตะเกียบยังไง
อ่า มันเป็นยังไงนะครับพี่เอก มันไม่ตึบยังไง
พอร้องไปได้3-4เพลงปั๊บ ข้อความ5-6 คน
<laughs>
เสียงไม่ได้พี่เอกลองจัดการหน่อยเสียงไม่ได้แล้วก็เป็นใครต้องไปจัดการเนี่ย
วันนี้ก็เลยมาเองเลยใช่ไหม วันนี้พี่เอกมาคุมเองโอ้พ่อไพ่มาหอดแล้วครับ ทางมาถึงแล้ว โอ้แสดงว่าจัดเต็มเลยนะชุดนี้จัดเต็มเลยนะนี่
ทำอย่างนั้นเราอยู่หน้าเนาะ แล้วยังทำยังไงเสียงไม่ตึบพี่เลยโทรหาบอสเลยบอกเสียงหน่อยเสียงบอกไม่ตึบ
คนเบื้องหลัง โอเคครับพี่น้อง